5 โมง 26แม่ติถ่ายคลิปกัน ประตู เขาจับขอบ จับขอบมือนี่ จับขอบให้ตรง แล้วก็ตัดเสาออกให้เที่ยง ก็เลยงามแล้ว ก็เลยบ่มีอันนั้นแล้ว ก็เลยท่อกันดีแล้ว เออ นี่ มื้อนี้ ตัดเสา สาบขอบ จับระดับขอบอะนะ จับระดับขอบ บายก่อน บาย ต้นนี้งามหลาย เปลี่ยนแล้ว สวย แม่เอาออกแล้วเมื่อเช้านี้ เอ้า คือสินาทีไวแท้ แม่มึง ต้นนี้ก็กำลังสิงาม มันบ่คือสิต้นนั้นปานใด บาย